นิทานเรื่องหุ่นยนต์มหัศจรรย์ ในเมืองเทคโนโลยีล้ำสมัย มีเด็กชายชื่อว่าเจ เขาชื่นชอบการประดิษฐ์และใฝ่ฝันอยากสร้างหุ่นยนต์ที่ไม่เหมือนใคร วันหนึ่งเขาพบกล่องปริศนาที่วางอยู่หน้าบ้าน ข้างในกล่องมีชิ้นส่วนหุ่นยนต์และจดหมายที่เขียนว่า ถึงผู้ที่มีจินตนาการ ถ้าเจ้าสามารถประกอบหุ่นยนต์ตัวนี้จนสมบูรณ์ เจ้าจะได้พบกับความมหัศจรรย์ที่ไม่มีวันลืม เจรีบเก็บกล่องเข้าไปในห้องทดลองของเขา เขานั่งลง และเริ่มต่อชิ้นส่วนของหุ่นยนต์ทันที แต่ชิ้นส่วนดูซับซ้อนจนเขาเกือบจะล้มเลิก เจ้าหนู เจ้าแน่ใจ หรือว่าทำได้เสียงหนึ่งดังขึ้น เจหันไปมอง และพบว่าชิ้นส่วนหัวของหุ่นยนต์กำลังพูด นายพูดได้เหรอเจถามด้วยความตกใจ แน่นอน ข้าคือชิ้นส่วนที่สำคัญที่สุด ถ้าเจ้าจะสร้างข้า เจ้าต้องมีความพยายามหุ่นยนต์ตอบ เจเริ่มทำงานอย่างจริงจัง ทุกครั้งที่เขาประกอบผิด หุ่นยนต์จะให้คำแนะนำและกำลังใจ ทำดีมาก เจ้าหนู อีกนิดเดียวก็เสร็จแล้วหุ่นยนต์พูด หลังจากผ่านไปหลายวัน หุ่นยนต์ตัวนั้นก็สำเร็จ เจตั้งชื่อมันว่าร็อบบี้ร็อบบี้ไม่ได้เป็นแค่หุ่นยนต์ธรรมดา แต่มีความสามารถพิเศษในการแก้ปัญหาและช่วยเหลือคนอื่น วันหนึ่ง มีไฟไหม้ในตึกสูงในเมือง เจรีพาร็อบบี้ไปช่วยเหลือผู้คน ร็อบบี้สามารถปีนขึ้นตึกและช่วยคนออกมาได้อย่างปลอดภัย ทุกคนต่างประหลาดใจและขอบคุณเจ เจ้าหนู เจ้าได้พิสูจน์แล้วว่าความพยายาม และหัวใจที่ดีสามารถสร้างสิ่งมหัศจรรย์ได้ร็อบบี้พูด จากวันนั้น เจ และร็อบบี้กลายเป็นทีมที่ช่วยเหลือผู้คนในเมืองเสมอ และเจก็กลายเป็นนักประดิษฐ์ที่มีชื่อเสียง บทสรุป นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าความพยายาม และจิตใจที่ดีสามารถนำพาไปสู่ความสำเร็จ และสร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่น ความมหัศจรรย์ไม่ได้อยู่ในสิ่งของ แต่อยู่ที่การกระทำของเราเอง